ทที่7ถึง11สูตรเรียงแกนจากอิติปิโสไปจนถึงโลคาวูปัสเมตุเตจำนวน3จบจบที่1อิติปิโสพระควารหังสัมมาสัมพุทโววิชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุโตโลปุริสธ,ธรรมสารถิสถาเทวมนุษย์สานังพุทโธพระควาติ สว่าขาโตพระคาวตาธรรมโหสันทิติโกะกาลิโกเอหิปัสิโกโอปะนิยิโกปัจจะตังเวทิตโปวินยูหิตติสุปฏิปันโนพระคาวตโตสาวะสังโฆชุปฏิปันโนพระคาวตโตสาวะสังโฆยะยะปฏิปันโนพระคาวตโตสาวะสังโฆสามีจิปฏิปันโนพระคาวตโตสาวะสังโฆยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัตถะปุริสปุขคาราเอสะพระควตโตสาวะสสังโฆ อาอุนโยปาอุนโยทักขิเนโยอัญชลีกะระนิโยอะนุตลังบุญยะเขตตังโลกสาลติจินดามณีเปียงมันตังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพนตันจะมหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังตระเทโวสุโกเซท กิจิเทโวเยสโกปัจชังทัศมิงกินเนวาทัตตาปียังกันตังสาลิกุโตพระวันตุเมสาทิสิทธิลาพังชนานเยมะนีจินดาปียังจะทธนังสเพชนาพระภูชนาปียังมะมะสักกตวาพุทธัตนังโอสถานพุทตมังวังกิตังเทวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสธีนานันตุปัทวาสเพทุกขาวูปสเมตุเต สักตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตตมังวัลังปริลาหูปะสะมะนังธรรมะเตเชนะโสตินาณสันตุปตวาสเพะยาวูปะสะเวตุเตสักรตวาสังฆรัตนังโอสถังอุตตมังวัลังอาหุเนยยังปาหุเนยยางสังฆะเตเชนะโสตินาณสันตุปตะวาสเพโรคาวูปะสะเมตุเต อิติปิโสพระควาระหังสัมมาสัมพุโทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทุลอนุตโตโุริสธรรมภาารัธิสทัทธาเทวมนุษย์สานาังพุโทโธพระควาติสว่าขาโตพระควตาธโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนาลิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหิตติ สุปฏิปันโนพระควัตโตสาวกสังโฆชุปฏิปันโนพระควัตโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนพระควัตโตสาวกสังโฆสามีติปฏิปันโนพระควัตโตสาวกสังโฆยะทิทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐาปุริสปุขาลาอิริสามพควัตโตสาวกสังโฆอาวุณเยโยปาวุณเยโยทักขิเนโยอัญชลีกะระนิโยอุนุตตะลังบุญยะเขตตังโลกัสสาลติ จินดามณีปียังมันตังยะสังถาสังโกนังอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะโพตันจากมหาราชาตะวังมังโสภธุโนทีปังกาเลเทโวสุโกเศษธีกิจิเทโวเยสโกปัจชังทัศสมิงกินเนวาทตาปิยังกันตังสาลิปุตโตพระวันตุเมสิทธิราพังชนาะเยมณีจินดาปียังจะทะนังสเพชนาพระผูกชนาปียังมะมะ สกัตาวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวลังหิตังเถวะมนุษยานังพุทธเตเชนะโสตีนาณสันตุปัสสาสเพมทุกขาวูปัสเมตุเตสกตาวาธรรมรัตนังโอสถัง อุตตมังวัลังปะลีลาหูปะสาัมานาังธรรมมเตเชนะโสจีนานะสันตุปทาวาสเพ,พยพยาวูปะสเมตุเตสักกตะวะสังฆัตนางโอสถานังอุตตมังวัลังอาหุในยังปาหุในยังสังฆเตเชนะโสธีนานินัสันตุปทาวาสเพโลคาวูปะสเมตุเต อิติปิโสภควาราหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณาสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสตามมาสารติสัทธาเทวมานุสานังพุทโภควาติสวกขาโตภควัตาตโมสันทิติโกอาาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนะหิโกปัจจตังเวทิจโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภควตโตสาวกสังโฆสุปฏิปันโนภควัโตสาวกสังโฆญาญาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควัโตสาวกสังโฆ ยะที่ทางจตาริปุริสายุคานิอัฏฐปุริสัยปุคลาเอสะพระคาวะโตสาวกสังโคอาอูเนยโยปาอูเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกะละนิยโยอนุตตลังบุญยะเขตังโลกสารติ จินดามณีปียงมันตังยะสังถาสังโกนางอุปสันติสิเนหังมาตาปิตาวะโอละหังปะพลตันจะมหาราชาตะวังมังโปสถุโนทีปังกาเลเทวสุโปเศทีกิจิเทวเยสะโกปัจชังทัศมิงกินเนวาทตาปียงกันตังสาลิปุโตพ่ะวันตุเมสิทธิลาพังชนะนะเยมณีจินดาปียงท่าเปียงจะทนังสเพชนาพระหุชนาปียงมะมะ สกตวาพุทธรัตนังโอสถังอุตมังวังหิตังหิเถวมนุษสานังพุทธเตเชนะโสธีนานะสันตุปัทวาสเพทุขาวูปัสเมตุเตสกตวาธรรมรัตนังโอสถังอุตมังวังปะลีลาหูปัสมานังธรรมเตเชนะโสธีนานะสันตุปัทวาสเพพระยาวูปัสเมตุเต สักกตาวาสังฆัตันังโอสถังอุตมังวัลังอาหุเนยัางปาหุเนยังสังฆเตเชนะโสจินาณนสันตุปตะาวาสเพโรคาวุปะเสเมทุเต